สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ต้องพูดถึงวันที่เพราะว่าต้องการที่จะเก็บข้อมูล เป็นประวัติเอาไว้นะครับว่าตรงนี้เป็นแปลง ที่ ยังไม่ แปลงนาที่ยังไม่ได้ ตัดหญ้า ยังไม่ได้ไถนา แต่ว่า เมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับผมก็เอา ข้าวมาหว่านเอาไว้นะครับ เพราะผมอยากรู้ว่า ถ้าหว่านทิ้งไว้แบบนี้ มันจะงอกได้ไหม ในสภาพของ แปลงนาที่ มีหญ้าอยู่แบบนี้ นะครับ คือผมอยากรู้อะไรผมก็ทำแบบนั้นนะครับเนื่องจากว่าผมมีอิสระที่จะ คิด ที่จะทำนะครับเพื่อ หาช่องทางใหม่ๆในการเรียนรู้ ในการทำนานะครับ แม้ว่าไอการเรียนรู้ของผมนั้นมันขัด กับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ วิธีปฏิบัติของชาวนาที่ ทำทำกัน นะครับหมายความว่า ชาวนาทำนาก็เขามีรูปแบบตายตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งเขา ไถฮุก นะครับสองเขาก็ไถแปรแล้วก็ หลังจากไถฮุกแล้วก็หว่านข้าว นะครับหลังจากนั้น คือไถฮุกเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งให้ หญ้ามันตายตากดินไว้ให้หญ้ามันตายนะครับ หลังจากนั้น เขาก็ไถแปรนะครับแต่ก่อนที่จะไถแปรเขาก็ หว่านเมล็ดข้าวก่อนนะครับแล้วค่อยไถแปร แล้วก็ปั่นดินเลยนะครับนั่นคือรูปแบบสำเร็จรูปของ วิธีการทำนาของชาวนาในยุคปัจจุบันแถวบ้านผมนะครับ แต่ที่ผมต้องหาช่องทางใหม่ๆในการเรียนรู้ นะครับ ก็คือ อย่างปีนี้เนี่ย ผมตั้งโจทย์ว่า ไม่ไถได้ไหม ทำนาแบบไม่ต้องไถได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รูปแบบแรกที่ผมเคยทำไปก็คือว่าผมตัดหญ้าก่อนแล้วค่อยหว่านนะครับ แต่บริเวณนี้ผมหว่านก่อน นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะตัดหญ้าหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าจะได้ไถหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ผมอยากรู้นะครับ พอดีช่วงจังหวะที่เหมาะสมก็คือหมายความว่า พอหว่านเสร็จแล้วก็มีฝนลงมาพอดีนะครับทำให้ดินมีความชื้นนะครับ ก็เป็นจังหวะที่อาจจะได้เรียนรู้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าหว่านทิ้งไว้อย่างที่ผมกำลังทำอยู่นี้ ผมหว่านห่างๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หว่านทีนะครับ ผมหว่านห่างๆนะครับ การทำแบบนี้ มันก็มี ความสุ่มเสี่ยง พอสมควรนะครับ สุ่มเสี่ยงเรื่องเมล็ดพันธุ์ หมายความว่าพอหว่านไปแล้วเนี่ย นกอาจจะกินหนูอาจจะกินเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านไปนะครับ แต่ว่า ก็ต้องเสี่ยงนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้ นะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องเสี่ยง นะครับ นี่ก็คืออีก วิธีการหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับ เนื่องจากผมไม่เคยทำนานะครับ ก็คือเคยทำมาตั้งแต่สมัยเด็กซึ่งมันต่างจากยุคปัจจุบันนี้อยู่แล้วนะครับ พอมากลับมาทำนาอีกทีหนึ่งก็ อายุมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การทำนาในยุคปัจจุบันนั้นต้นทุนสูง นะครับทำให้ชาวนาทำแล้ว ถ้าหากกลบลบหนี้กันแล้วเนี่ยไม่มีเหลือ นะครับ อาจจะเหลือก็นิดเดียวนะครับ แต่ชาวนาไม่เคยคิด ในเรื่องของต้นทุนตรงนั้น ทำแต่เคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น วิธีการเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น แม้ว่าต้นทุนจะสูงนะครับ ทั้งทั้งที่รู้ว่าต้นทุนสูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแต่ว่า เคยทำนาก็ทำนา เคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ แต่ผมกลับมองว่าทำแบบนี้ชาวนาก็มีแต่จนลงจนลงนะครับ ไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก ดังนั้น ผมถึง ใช้โอกาสนี้ในการศึกษาเรียนรู้ว่ามีช่องทางอื่นไหมนอกจากการไถนะครับ นี่แค่เรื่องไถเรื่องเดียวนะครับ เอาละครับ ผลจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ